ตอนนี้ ผมนั่งอยู่ในรถนะ เนี่ย กำลังจะไปดูรถ เนี่ย เนี่ยดูแล้วครับรถ เป็นรถชัตเทิลบัสนะครับ ซึ่ง อยู่ในลานประมูลนะ นี่แหละครับดูนะฮะ จะไปดูรถ เดินมาแล้วก็ไปดูจะไปดูช่องไหนนะครับ
ななじゅうにばん。
ก็ก็จะบอกนะครับว่าลงช่องไหนแต่คนขับรถก็จะจอดให้นะครับนี่เป็นลานจอดนะฮะ ลานจอดนะครับดูนะครับนี่คือรถประมูลนะฮะ นี่ก็มาในโซนของรถ รถใหญ่ ดูนะฮะเนี่ย เยอะไหมครับ ตอนนี้ก็จอดให้ คนที่มาดูรถลงนะครับ คืออีกโซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ก็มีหลายที่
はいはい。
อีกอีกที่หนึ่งครับ